เดินทางกันถึง EP ที่ 7 กันแล้วนะครับ งานนี้เรียกได้ว่ากินกันตลอดทริปจริงๆ ความสนุกของการมาเกาะฮ่องกงก็คือเรื่องกินเนี่ยแหละครับ กินกันแบบไม่บรรยะบรรยังมีอะไรจับใส่ปากได้ใส่เลยครับ วันนี้เราค่อนข้างชำนาญเส้นทางกันมากขึ้นนะครับ เดินกันแบบชิวๆ 20 นาทีก็ถึงแล้ว ซึ่งมันต่างกับวันแรกมากๆเลยฮะ
ว่าจะไม่ได้แดกจะไม่ได้แดกว่าเดินหลงมาถึงแล้ว
ร้านอะไรยังอ่านดิ เนี่ย ร้านอะไร
ยง หวง หวังหวัง
หมูกรอบปะ
And this
หุยน่ากินว่ะเนี่ยพี่ชิ้นเนี้ยแม่งน่ากินมากเลยอ่ะจริง ไม่ใช่ผมว่าร้านเนี้ยนะไฮไลท์อยู่ที่ไข่เลยอ่ะจริงๆไข่แม่งไข่ชิ้นเนี้ยน่ากินมาก ก็เย็นๆนะผักไม่อุ่นมาก
ข้าวเป็นไงข้าวเป็นไง
ตรงเนี้ย
ถามไม่เฟิร์นเลยว่าข้าวอร่อยไหม
เปิดข้าวอร่อยไหม เค็มเหรอ
แดกเหมือนพรุ่งนี้จะตายเฮีย
เบาหวานความดันไตกูไม่กลัว กลัวไม่ได้แดก
ทำไมเราเหมือนเดินผิดทางเลยวะ
งาน Clockenflap Festival เทศกาลดนตรีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแห่งเกาะฮ่องกง มีอายุรวมได้ 11 ขวบแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเทศกาลดนตรีในเมืองแบบนี้ สิ่งที่ต้องเจอตามมาก็คือขยะและเสียงรบกวนต่อที่พักอาศัยในละแวกนั้นนะครับ แต่ที่นี่ไม่เลยครับ เขาดูแลและจัดการได้ดีมากๆครับ และสาเหตุนี้แหละครับทำให้งานนี้ต้องถูกควบคุมเสียงไว้ไม่เกิน 100 เดซิเบลเท่านั้นทำให้เวลาอยู่ในงานเราอาจจะไม่ได้ฟินกับเสียงเพลงแบบเต็มที่แค่นั้นแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง บางครั้งความพอดีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ไม่ต้องสวยที่สุด ไม่ต้องคนเยอะที่สุด ไม่ต้องเสียงดังแบบกระหึ่มสุดๆ แต่เป็นแบบพอดีพอดีแบบนี้แหละครับ ที่เหมาะกับเกาะฮ่องกงเขาละ และงาน Clockenflap นี่ยังเป็นงานเทศกาลดนตรีที่เป็นมิตรต่อเด็กและครอบครัวอีกด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ในบริเวณงานนอกจากมีเวทีแสดงสดและซุ้มเบียร์นะก็ยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ ให้ได้ปีนป่าย อีกทั้งยังมีพวกงานศิลปะและงานแสดงต่างๆทำให้เด็กๆได้สนุกกันอีกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเด็กๆที่มาก็สนุกไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะครับ
มันจะให้กูใส่ชุดเจ้าสาวไอชิบหาย มันใส่ยังไงวะไอ้สัส
อ๋อ เขามีห้องให้
มันชวนกูเดินมากูนึกว่ามันจะใส่แล้วแบบกูใส่ชุดเจ้าสาว
ไม่ใส่พี่หลินให้มึงใส่
อีเด็กคนนี้มันเล่นอะไรเนี่ยนี่มันมายุ่งกับเต็นท์ฉัน
โอเค ทำไมซุ้มเปลี่ยนเสื้อมันไม่ปลอดภัยเลย
โอ้ช่วยใส่ปะ
ไม่ต้องเสียงไม่ต้องเสียง
แห่งบ้านทรายทอง
แม่บอกแล้ว
ใส่ชุดนี้ไปงานเหรอ
เออ
ได้ปะล่ะกล้าปะล่ะ
ว่ากูบอกแล้วกูไม่กล้าทำไมอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ให้นักเรียนคนขนชักอะไรก็ ถือลองมีดอกไม้ดู
咁你而家都 OK 啊？你而家走出嚟啊！
Got one. Got one.
唔係我佢話你話晒出嚟啦。
I said one because I said this but I said 20 baht. You say no, cannot.
ยังไงวะโบ มึงเอาไปบอกเขาสองลูกเปล่าไอ้เหี้ยให้กูไปโดนด่าปะเนี่ย
ไม่บอกรูปเดียว
มึงบอกว่าไง
ถ่ายรูปเสร็จแล้วบอกว่าอ๋อโอเคโอเคบอกว่าโอเครูปไหนก็ได้ เออเนี่ยได้รูปมา
ถึงแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่2ของ Clockenflap ค่ะ
และคืนนี้เราก็สนุกกันมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเกินดีกรีไปเยอะเลยครับ เพราะหลายๆวงในคืนนี้ดีมากๆ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ดูอีกหรือเปล่าด้วยซ้ำรู้ตัวอีกทีก็ดื่มเป็น10 10แก้วแล้วครับ เล่นเอาสตึงกันเลยทีเดียว
เฮ้ยทะเบียน
ไอ้ตั้มทะเบียน ทะเบียนอะไร ผมได้อยู่ See you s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 ee you first see you first no no no
ไม่ผู้ชายผมยาวอ่ะคนนั้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โหนี่มัน ไม่ได้อ่ะมันไม่ international อ่ะมันไม่
ยาวไม่พอยาว
international อ่ะมันไม่ยาว
เฮียโบเนี่ยระดับน้องสาวกูนะถ้าไม่เกินศอกอย่ามาคุย
เย็ดเค
ล่ะ
ไม่ต้องติดต่ออย่าเรียกว่าอยากคุย คือตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีคนตัดผมเหมือนเลยใช่ป่ะแต่ว่าพอมาถึงที่นี่ก็มีคนตัดผมมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สเลอก่อนแล้ว
นี่มานี่มานี่มานี่
ขอบคุณค่ะ
บทสรุปต่อมาก็เหมือนเดิมครับ หลงกันอีกจนได้ ต้องเดือดร้อน Supanaree ออกตามหาเช่นเคย
ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือพี่ลิดหายตัวไปนะคะเมาแล้วหายตัวไปเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาและอีโบก็หาไม่เจอ
เมา ไม่
สลิดไม่เจอเรากำลังจะไปไหนกันคะ
แดกเบอร์เกอร์ครับทั้งแม่งครับ
หลงเกมหลงอยู่คนเดียวทำไม
เลือดปะเลือดปะเลือดปะ
ไม่มีเลือดอะทำไม เฮ้ยเลือดทำไมวะ
เลือดจริงเหรอ
ฮะ
กูนอนอยู่นอน มันมีคนลุกนี้มีผู้หญิงสองคนจะมานั่ง
เป็น
กูก็โดด อย่างเงี้ยโดดนี้ ผู้หญิงสองคนจะมานั่งกูโดด จองไม่ให้นั่ง อีเหี้ยเหน็บแว่นไว้นั่งแทงคาง
หายไป3 ชั่วโมงกูทำใจไม่ได้
กูนึกว่ากูจะไม่ได้เจอพวกมึงอีกแล้ว
อีแกอีสัตว์หายไปตั้งนานอีเหี้ยตัวขา
อันนี้ที่ดับกลิ่นส้วมเอามาให้ของขวัญอีเฟิร์นกูหอมดีกูเอามา
ประเด็นคือถ้าจะคืนแล้วกูไปไหนกับพี่ลิดอ่ะ
และที่ซวยหนักกว่านั้นครับ ผมทำพาสปอร์ตหาย พาสปอร์ตหาย พาสปอร์ตหายไปไหน
พี่ลิดแม่งเมา มากแล้วพาสปอร์ตหายนะคะ
5 and 6 7 9
เราต้องไป Lost and Found เว้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ของหายแป๊บนึงค่ะ
แต่ที่น่าทึ่งก็คือช่วงเวลาเพียงไม่นานนัก หลังจากเราเข้าไปติดต่อ Lost and Found เขาก็หาพาสปอร์ตผมเจอโดยใช้เวลาเพียงไม่นาน อันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงาน Clockenflap Festival ด้วยนะครับ เข้าชาร์จไวจริงๆ เล่นเอาเฮกันทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเลยฮะ
ไม่สำนึกเลย กลับบ้าน ไป กลับบ้าน โอ้โห อีสัตว์ เราต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าเกิดปัญหามันทำให้เรานอยแล้วเราก็มันพาสปอร์ตหาย
แม่งบอกกูทำเองกูทำเองเป็นไงละมึง
หาโรงแรมไม่เจอจ้าตอนนี้จ้า ยังไงดีจ้า ราชาหมูย่าง อะไรดีคะอุ้ยคนไทยด้วย เราก็ต้องกินคนไทยซะแล้ว อุ้ยมีส้มตำเหรอคะ มีส้มตำเหรอคะ
มีทุกอย่าง
เลิศค่ะ เอาไหม เอาเลยนั่งเลยอร่อยมากเลยน้ำลำไยที่นี่แบบว่า ลำไยนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะคะ
เราอยู่ฮ่องกงเรากินอาหารไทย
มาแล้ว
โอ้ so good
เหมือนนั่งอยู่รัชดาเลยอะ
อร่อย
อร่อยมาก
มี
เท่าไหร่จ๊ะ780
เป็นไง
มีตั๋วไหมมีตั๋วพิเศษแบบคนไทยด้วยกันไหมพี่อะไรเฟิร์นพาผมมาแดก 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเนี่ย
ครับผมครับ
เขาเดินเข้า ในซอยทุกวัน เพื่อนฝูงรู้กันว่าร้านนี้ราคาแพงน้ำตาจะไหล
เรากิน ข้าวและต้มยำไปเมื่อกี้นะคะ เราก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วเลยต้องลาไปนอนก่อน Good night สิ อีเกต
Night good night good night
และ EP หน้าผมขู่ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเดือดขึ้นแน่นอนฮะ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำในเทปต่อ ๆ ไปกันอีกฮะ แต่ถ้ามันโดนใจคุณก็แชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกีโต้ไทยแลนด์